รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมมาเรียนหลักสูตรนี้เพราะผมสงสัยว่า ทำไม ด้านการเกษตรของเราเนี่ยยังไม่ได้ประโยชน์เต็มที่จากอาชีพเกษตร เขาควรจะอยู่ดีกินดีมากกว่านี้ อยากจะเปิดโอกาสให้ภาคประชาชน ภาคเอกชน และภาคราชการรวมทั้งมหาวิทยาลัย มาเจอกันเพื่อที่จะได้รวมกันคิดกันว่าทำไงถึงจะขับเคลื่อนภาคเกษตร ให้มันดีขึ้นมันก้าวหน้า
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life เสนอรายการ เกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน สนับสนุนรายการโดยปุ๋ยเรือใบไข่มุก และปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป
ด้วยความปรารถนาดียิ่งจากผู้อบรมหลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูงรุ่นที่ 3 หรือวกส.3 หลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง หลักสูตรด้านการเกษตรอันดับหนึ่งของเมืองไทย เพื่อขับเคลื่อนภาคการเกษตรไทย มุ่งสู่การเกษตรวิถีใหม่อย่างยั่งยืน วิสาหกิจชุมชนฟาร์มเกษตรไร่พัฒนา อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท บริษัทพรีเมียมบีฟจำกัด คิดถึงเนื้อวัวคุณภาพ คิดถึงพี่เก๋พรีเมียมบีฟ มั่นใจเนื้อวัวไทย มั่นใจพี่เก๋พรีเมียมบีฟ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนค่ะ พบกับแชทเป็นประจำนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ วันนี้ค่ะแชทจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ กับการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเกษตรและสุขภาพ เพื่อสนับสนุนชุมชนและเกษตรกร ที่จัดขึ้นโดยหลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง หรือวกส หลักสูตรด้านการเกษตรอันดับหนึ่งของเมืองไทย เพื่อขับเคลื่อนภาคการเกษตรไทย มุ่งสู่การเกษตรวิถีใหม่อย่างยั่งยืน ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากพิธีกรกิติมศักดิ์2ท่านด้วยกันนะคะ ที่จะพาเราไปสัมผัสกับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในวันนี้ จะเป็นใครนั้นไปพบกับพวกเขากันเลยค่ะ ณ ทรีธารารีสอร์ท รีสอร์ทเอาใจสาย healthy ผู้สูงอายุและครอบครัวที่ต้องการมาพักผ่อนหย่อนใจกับบรรยากาศอันร่มรื่น ท่ามกลางธรรมชาติ ต้นไม้ สายน้ำ และการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเกษตรและสุขภาพ เพื่อสนับสนุนชุมชนและเกษตรกร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนนะครับมาอยู่ที่ณทีธารา รีสอร์ทจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งเราสองคนนะครับเป็นพิธีกรของบกสรุ่นที่ 3 ซึ่งจริงๆแล้วจะมีอีกท่านหนึ่งก็คือพี่เป้ดร.อธิวัฒน์จาตานะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่นี่ เป็นรีสอร์ท สมัยใหม่ที่ส่งเสริมเรื่อง healthy กิจกรรมครอบครัว และก็ท่องเที่ยวเชิงเกษตรสำหรับวันนี้นะครับเขามีกิจกรรมดีๆให้กับพวกเราวกส.3 ที่จะมาเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ
วันนี้เรามาเปิดประสบการณ์ใหม่ เพื่อจะดูว่าการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและสุขภาพเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพลตำรวจเอกดร.ชิดชัยวรรณสถิตนะคะ สวัสดีค่ะพี่ชิดชัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับพี่ชิดชัยครับขอเล่าความเป็นมาและที่มาที่ไปของหลักสูตรให้หน่อยครับ
ค่ะ
ผมมาเรียนหลักสูตรนี้เพราะผมสงสัยว่า ทำไม ด้านการเกษตรของเราเนี่ย มันทำให้คนทำเกษตรเนี่ยยังไม่ได้ประโยชน์เต็มที่จากอาชีพเกษตรนะฮะเขาควรจะอยู่ดีกินดีมากกว่านี้ไอ้ตัวนี้เป็นคำถามว่าทำไมผมถึงมาเรียน แล้วพอมาเรียนก็ ทางด้านโครงการก็บอกว่าอยากจะเปิดโอกาสให้ภาคประชาชน อย่างตัวผมเนี่ย ภาคเอกชนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรแล้วภาคราชการที่ทำ เกี่ยวกับการเกษตรรวมทั้งมหาวิทยาลัยที่ทำวิจัยการเกษตรเนี่ยมาเจอกัน เพื่อที่จะได้รวมกันคิดกันว่าทำไงถึงจะขับเคลื่อนภาคเกษตร ให้มันดีขึ้นมันก้าวหน้า
เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ได้พี่ชิดชัยเนี่ยมาร่วมรุ่นด้วยกันแล้วก็ช่วยเหลือขับเคลื่อนสังคมทางด้านการเกษตรไปด้วยกันตอนนี้เราอยู่ที่นาทีธารานะคะอยากให้พี่ชิดชัยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมช่วยเหลือชุมชนทางด้านการเกษตรอย่างไรบ้างค่ะ
ต้อง ขอบคุณผู้ประกอบการนะฮะ ที่ มีแรงบันดาลใจแล้วก็ ใจถึงที่มาลงทุนในตรงถึงนี้สถานที่แห่งนี้ที่เราดูแล้วเป็นมาตรฐาน เป็นบรรยากาศที่ชอบมาก มีน้ำมีสวนมีอะไรอะไร ต้นไม้อะไรที่เป็นธรรมชาติของที่นี่ทั้งหมดไม่ใช่ของราคาแพงแต่ดูแล้วสวยงามมาก สำหรับชาวบ้านที่จะได้แน่นอนครับก็คืออย่างน้อยสุดก็ นำความเจริญมาสู่ตรงนี้ สถานที่แห่งนี้ก็จะ ช่วย ชาวบ้านช่วยชุมชนได้ในหลายๆด้านด้วยกันชัดเจนก็คือการเรื่องสร้างอาชีพ ซอฟต์พาวเวอร์ เป็นทั้งรูปธรรมและนามธรรมของดีในประเทศไทย ที่คนมาแล้วสามารถสัมผัสได้
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ชิชัยเป็นอย่างยิ่งครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณสุริยศักดิ์ภูทิพย์ทิติพงศ์หรือพี่เก๋ประธานบริษัทพรีเมียมบีฟแล้วก็ยังเป็นประธานรุ่นวิทยาการเกษตรระดับสูงรุ่นที่ 3 นะคะ สวัสดีค่ะพี่เก
ครับ สวัสดีครับ
๋
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เก๋
สวัสดีครับผม ครับผมก็ ในนามของประธานรุ่นนะครับวกส.3นะครับ แล้วก็ วันนี้เรามาทำกิจกรรมนะครับร่วมกันก็คือเป็นกิจกรรมดีๆ
ครับ
ที่ทางวกส.3เราเนี่ยจัดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันที่นทีธารานะครับ อยู่ที่อำเภอบางคนทีนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ที่นี่มีความสำคัญแล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของทั้งเป็นโรงแรมเป็นที่พักนะครับ แล้วก็อยู่ร่วมกับชุมชนสังคมนะครับ โดยการใช้วัตถุดิบนะครับ ในเรื่องของภาคเกษตรต่างๆเนี่ยนะครับ เข้ามาใช้เพื่อเป็นจุดขายให้กับแขกที่มาพักนะครับ
หลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูงเนี่ยเราได้ช่วยเหลือชุมชนแล้วก็ภาคเกษตรกรอย่างไรบ้างคะ
เราก็จะได้รู้ว่าที่เนี่ยเขามีวัตถุดิบอะไรบ้าง เขามีจุดเด่นอะไรบ้าง เขามีส้มโอนะครับ เขามีผลไม้ เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันสามารถที่จะต่อยอด ให้เขาเนี่ยวางใน modern trade แล้วก็มีการรวมตัวรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ต่อยอดโดยการส่งออกได้ในอนาคต
อยากให้พี่เก๋ เชิญชวน หลายๆท่านมาเที่ยวที่นี่ แล้วก็เชิญชวนมาเรียนหลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูงด้วยกันครับ
นาทีธารานะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ แขกผู้มีเกียรตินะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับทุกๆท่านนะครับ ทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ ก็เชิญเข้ามาพักผ่อนนะครับ ที่นี่มี อาหารที่อร่อยอย่างที่พี่เก๋บอกไปแล้วนะครับ มีห้องพักที่ โอโถงนะครับ มีวิวแม่น้ำแม่กลองที่สวยงามนะครับ แล้วก็มี อากาศที่เป็นกลิ่นไอของ สวนนะครับ เป็นสวนมะพร้าว เป็นสวนผลไม้นะครับ แล้วก็ในส่วนของหลักสูตรวกสเรานะครับ ก็ เป็นหลักสูตรที่เกิดประโยชน์มากๆนะครับ เราไม่ใช่มาอบรมเพื่อที่จะมาหา connection เท่านั้นนะครับ เรามาเพื่อแชร์ความรู้ความสามารถประสบการณ์ เพื่อที่จะช่วยขับเคลื่อนด้านเกษตร มันมีความแตกต่างจากหลักสูตรอื่นๆแน่นอน เนื่องจากว่ามันเป็นหลักสูตรที่มาเรียนแล้วต้องตั้งใจจริงๆ
ครับ
นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตั้งใจเดี๋ยวจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง <laughs> นะครับ คนที่มาเรียนเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีความรู้แต่ละด้าน แล้วเมื่อเอามาเมิดรวมกันแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็จะเป็นอะไรที่แบบเข้มแข็งมากๆนะครับ แล้วก็ไปต่อยอดในเรื่องของการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมเกษตรต่อไปในอนาคตนะครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้วันนี้เต็มอิ่มมากๆเลยนะคะได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งการช่วยเหลือชุมชนด้วย
ครับ
ต้องขอขอบคุณพี่เก๋มากค่ะ
ครับ
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ณ ทีธาราริเวอร์ไซด์รีสอร์ทนะครับ ชื่อเนี้ยได้มาจากตอนแรกที่อากงเขาได้สถานที่มาเนี่ยเขาได้ที่เป็นที่ติดริมน้ำจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยมันเป็นที่ที่สวยมากตอนแรกเขาได้มาเนี่ยเขายังไม่ได้คิดว่าเขาจะมาทำอะไรครับผมแต่ว่าพอ คุยกับลูกๆหลานๆได้มาดูสถานที่จริงก็รู้สึกว่าต้องทำอะไรให้เป็น ประโยชน์ต่อสังคมต่อละแวกนี้ต่อชุมชนนะครับ เพื่อให้ธรรมชาติแถวเนี้ยไม่เสียหายนะครับแล้วก็ให้คนชุมชนเนี่ยเขาอยู่กันได้พอคอนเซปต์มันได้เนี่ยเราก็มาดูสถานที่ว่ามันเป็นสวนมาก่อน แล้วก็เป็นติดริมแม่น้ำ ก็เลยได้ชื่อมาว่าณทีธาราก็คือณเนี่ยหมายถึงสถานที่ทรีเนี่ยหมายถึงต้นไม้ส่วนธาราเนี่ยหมายถึงสายน้ำนะครับ หลายๆอย่างในโรงแรมเนี่ยเราก็เลยตั้งด้วยแนวคิดที่ว่าจะทำยังไงเพื่อส่งเสริมชุมชนนะครับอย่างเช่นพวกกลุ่มสัมมนานะครับเบรกต่างๆที่เราใช้เนี่ย รวมไปถึงหน้า front เองที่มีการฝากขายผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็จะรับของชุมชนมาซะส่วนใหญ่เราอยากให้ทางชุมชนนะครับ หรือว่าคนนักท่องเที่ยวต่างๆที่ได้มาเนี่ยเขาเห็นถึงวิถีชีวิตของเกษตรกรแถวนี้นะครับเพื่อที่จะกระจายรายได้ให้กับชุมชนถึงแม้เราจะมาทำธุรกิจเราไม่เป็นคนพื้นที่ก็ตามแต่อย่างน้อยเราได้ช่วยเหลือคนในชุมชนในคนในพื้นที่อย่างเงี้ยครับก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งกับเขาก็ท่านใดที่สนใจมาเที่ยวโรงแรมนทีธาราริเวอร์ไซด์รีสอร์ทนะครับ จริงๆเรามีจัดโปรโมชั่นจัดกิจกรรมตลอดเลยอยากให้ลองไปติดตามที่แฟนเพจของโรงแรมนทีธารานะครับ เพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสาร ท่านไหนที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะไปเที่ยวไหนก็ ลองตัดสินใจลองไปดูรูปรับชมภาพกันก่อนได้ครับ
ช่วงหน้าไปชมการศึกษาดูงานและกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่สามารถสร้างอาชีพให้กับชุมชนจะน่าสนใจแค่ไหนช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
มาเถิดนาทำสวนไรนาปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุกไข่มุกไข่มุกเรือใบ
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือคำตอบ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดยปุ๋ยเรือใบไข่มุก และปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป
ด้วยความปรารถนาดียิ่งจากผู้อบรมหลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูงรุ่นที่ 3 หรือวกส.3 หลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง หลักสูตรด้านการเกษตรอันดับหนึ่งของเมืองไทย เพื่อขับเคลื่อนภาคการเกษตรไทย มุ่งสู่การเกษตรวิถีใหม่อย่างยั่งยืน วิสาหกิจชุมชนฟาร์มเกษตรไร่พัฒนา อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท บริษัทพรีเมียมบีฟจำกัด คิดถึงเนื้อวัวคุณภาพ คิดถึงพี่เก๋พรีเมียมบีฟ มั่นใจเนื้อวัวไทย มั่นใจพี่เก๋พรีเมียมบีฟ ในช่วงที่แล้วค่ะ เราได้รู้ถึงความสำคัญของหลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูงกันไปแล้วนะคะ มาช่วงนี้ฉันจะพาคุณผู้ชมไปศึกษาดูงาน รวมถึงกิจกรรมที่มีส่วนช่วยในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เพื่อช่วยสร้างอาชีพให้กับชุมชน จะน่าสนใจแค่ไหนไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ การท่องเที่ยวในปัจจุบันเป็นเทรนด์การท่องเที่ยวเชิงเปิดประสบการณ์นะคะ ซึ่งสมุทรสงครามถือเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ เศรษฐกิจดี และมีวิถีชุมชนที่มีเสน่ห์ การจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเกษตรและสุขภาพ เพื่อสนับสนุนชุมชนและเกษตรกรในครั้งนี้ จึงมีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือสังคมและชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะ
แต่ข่าว ก็จากเกษตรกรก็บอกว่าบางครั้งก็ถ้าเราเอาจากแหล่งอย่างเช่นมะพร้าวน้ำหอมจากที่สมุทรสงครามเนี่ยเอาไปปลูกที่อื่นไม่หอมเหมือนกับที่นี่
ครับมันเป็นสภาพดินใช่
อาจจะเป็นที่ดินใช่สภาพที่ดิน
คือแม้จะว่าแปดริ้วกับที่นี่ก็ยังต่างกัน
ครับ
ถ้าเรากินน้ำหอมเราจะต่างกัน เราจะเห็นเลยว่ามันต่างกันแต่มันก็จะเป็นรสชาติของพื้นที่เหมือนกับทุเรียนน่ะ
ใช่ครับ
ดินธาตุที่มันเป็นอาหารกินเข้าไปมันจะต่างกันแน่นอนเพราะฉะนั้นที่นี่ดีมากเลยมันมีดินมีความพร้อมมากเลย ผมว่าประเทศไทยเรานี่คือ แผ่นดินทองจริงๆ แต่เรายังไม่ได้เอาทองตัวนี้มาใช้ ถ้าอีสานนี่นะ เขาเรียกผักอีหิน ถ้าเผื่อ เรียกให้สุภาพหน่อยคือผักกาดหิน เพิ่งไม่ได้ยินบอกว่า ผักวาซาบิเพราะมันมีกลิ่นวาซาบิแต่ผักนี้นะผมเคยแนะนำให้คนปลูก แข่งกับผักนั้นนะ rocket salad เนี่ยแทน rocket salad อร่อยกว่าเลย เพราะว่ามันจะมีทั้งกลิ่นวาซาบิ มันจะมีขมขม อร่อยกว่าเยอะ ผมเคยแนะนำว่านี่แทน rocket ได้เลยขึ้นห้างได้เลย ขึ้นห้างได้เลยยิ่งมากินที่นี่นะ มันปลูกในดินกร่อยมันจะมีรสเค็มด้วยอร่อยมากฮะ
ในตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่สวน ไอดินนะครับ ซึ่งเป็นสวนเกษตรดินเค็มนะครับ เราจะมาอยู่กับคุณฝนนะฮะ
ค่ะ
อยากทราบว่า ที่มาของว่าเกษตรดินเค็มเนี่ยมันคืออะไรครับคุณฝน
ก็ที่มาของเกษตรดินเค็มก็คืออดีตเนี่ยเป็นบ่อกุ้ง แล้วเราก็ทำการเกษตรบนพื้นที่ดินเค็มน้ำเค็มค่ะคือใช้น้ำไม่ได้เลยเราต้องใช้น้ำบาดาลหมู่บ้านในการรดผัก ก็เราก็มาปรุงดินใหม่ค่ะก็คือโดยการก่อบล็อกให้เขา แล้วก็
ครับ
ให้เวลาเรารดน้ำก็น้ำก็จะอยู่ในนี้เราจะลดกดความเค็มลงไปค่ะ
แนวทางการปรับเปลี่ยนจากดินเค็มเนี่ยครับมาเป็นที่ดินที่สามารถปลูกพืชได้ปลูกผักได้เนี่ยทำอย่างไรครับ
ก็คือเราก็ พยายามปรุงดินค่ะปรุงดินโดยการ เราจะห่มดิน ห่มดินก็คือเอาฟางคลุมพื้นดินแล้วก็รดน้ำเวลาฝนตกก็จะมีความชื้นแล้วก็ เอาปุ๋ยคอกวัวมูลวัวเนี่ยค่ะ โรยหว่านเพื่อบำรุงดิน
ครับแล้วทราบมาอีกอย่างหนึ่งว่าทางนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยครับให้เกษตรกรหรือว่าผู้ที่มีความสนใจได้เข้ามาเรียนรู้นะครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้สอนอะไรเขาบ้างและให้เขาเรียนรู้อะไรบ้างในส่วนของเราครับ
ก็เขาก็จะสนใจเกี่ยวกับการปลูกผักบนพื้นที่ดินเค็มแล้วก็ที่บ้านเขาน้ำท่วมปลูกผักยังไงให้ หนีน้ำท่วมแล้วก็จะมีแปลงผักลอยฟ้า คือยกสูงจากพื้นค่ะแล้วก็จะมีการสอนเขาตั้งแต่การปรุงดินเลยค่ะ
ผักที่เป็นเรียกว่าเป็นตัวนำของเราที่จะให้เกษตรกรได้มาเรียนรู้เป็นผักอะไรบ้างครับ
ก็จะมีพืชผักสวนครัวเนี่ยค่ะคะน้ากวางตุ้ง พวกนี้นะคะแล้วก็เป็นผักสลัดทุกอย่างค่ะทุกชนิดลูกค้าจะชอบ
เท่าที่ดูผมเห็นนะครับที่เข้ามาในสวนเนี่ยมีทั้งไม้ยืนต้น ไม้ผลแล้วก็เป็นแปลงผักเนี่ยครับในส่วนของไม้ยืนต้นเนี่ยทางนี้เป็นปลูกอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นปลูก มะค่าโมงไม้แดงแล้วก็ต้นสัก
ครับ
เป็นพืชเศรษฐกิจเอาไว้ ต่อยอดให้ลูกค่ะ
อ๋อครับอันนี้คือแนวทางที่ว่าเราอยู่กับสวนนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการใช้บอกว่าเรื่องปลอดสารเคมี อันนี้ครับอยากถามว่าเราทำอย่างไรที่ไม่มีศัตรูพืชในแปลงของเรา เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรเนี่ยเขาจะใช้สารเคมีในการที่จะป้องกันโรคแมลงทางนี้อะไรบ้างครับ
มีนะคะมีรบกวนเหมือนกันค่ะแต่ว่า รอบๆเราก็จะพยายามปลูกดอกไม้
ปลูกดอกไม้
เพื่อล่อแมลง
อ๋อครับปลูกดอกไม้ล่อแมลงครับผม
ค่ะ แล้วก็ปลูก เหมือนผสมผสานสับหว่างกันเพื่อให้ กลิ่นของ ผักอะค่ะที่บางชนิดแมลงเขาไม่ชอบ
อ๋อครับ
มันก็จะไม่ค่อยมารบกวนกลางคืนเราก็จะพยายามหาหนอนช่วยเขาด้วยเราจะฉีด เหล้าขาวยาฉุนเพื่อไล่เขา
อ๋อครับอันนี้คือแนวทางแล้วก็ไอ้ส่วนไอ้ปรับปรุงดินนะครับนอกจากในส่วนของ ปุ๋ยมูลสัตว์แล้วเนี่ยตะกี้ผมเห็นแวบๆมันมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เอาไว้ลดผักค่ะ
อันนี้ใช้ทำอะไรอ่า ครับ
ผสมน้ำเนี่ยค่ะหิ้วมือลด
ครับ
แล้วก็มี ปลาหมักทะเลแล้วก็
อ๋อน้ำปลาหมักใช่ไหมครับครับ
ใช่ค่ะ น้ำหมักผักผลไม้
ครับขอบพระคุณคุณฝนครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ช่วงหน้าไปชมกิจกรรมการเรียนรู้การปลูกผักสลัดปลอดภัยครบวงจร ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
มาเถิดนาทำสวนไรนาปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุกไข่มุกไข่มุกเรือใบ
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือคำตอบ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดยปุ๋ยเรือใบไข่มุก และปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป
ด้วยความปรารถนาดียิ่งจากผู้อบรมหลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูงรุ่นที่ 3 หรือวกส.3 หลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง หลักสูตรด้านการเกษตรอันดับหนึ่งของเมืองไทย เพื่อขับเคลื่อนภาคการเกษตรไทย มุ่งสู่การเกษตรวิถีใหม่อย่างยั่งยืน วิสาหกิจชุมชนฟาร์มเกษตรไร่พัฒนา อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท บริษัทพรีเมียมบีฟจำกัด คิดถึงเนื้อวัวคุณภาพ คิดถึงพี่เก๋พรีเมียมบีฟ มั่นใจเนื้อวัวไทย มั่นใจพี่เก๋พรีเมียมบีฟ ในช่วงที่แล้วค่ะ เราได้รับชมบรรยากาศของกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรกันไปแล้วนะคะ กลับเข้ามาสู่ช่วงนี้ฉันจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้วิธีการปลูกผักสลัดแบบปลอดภัยครบวงจร จะน่าสนใจแค่ไหนไปรับชมกันเลยค่ะ การจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเกษตรและสุขภาพ เพื่อสนับสนุนชุมชนและเกษตรกร ถือเป็นการบูรณาการความรู้ด้านการท่องเที่ยวกับการเกษตรเข้าด้วยกันทำให้การท่องเที่ยวเชิงเกษตรเป็นอีกหนึ่งแนวคิด ที่จะช่วยส่งเสริมและสนับสนุนภาคการเกษตรได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ก็เริ่มจากผมเนี่ยเป็นวิศวกรนะครับผมอดีตวิศวกรก็มีความชอบทางด้านการปลูกผักนะครับก็พ่อรับราชการตำรวจเมื่อปี 64เนี่ยก็ พ่อเนี่ยก็จะเกษียณนะครับเราก็เลยอยากจะให้พ่อมีอะไรทำหลังจากวัยเกษียณนะครับก็แล้วก็เราก็ชอบทานผักกันด้วยเราก็อยากจะให้ได้ทานผักดีๆนะเราก็เลยเลือกที่จะปลูกผักสลัดเป็นอินทรีย์นะครับปลูกแบบอินทรีย์ เป็นออร์แกนิกเลยจุดเด่นของเราก็คือเป็นผักสลัดนะครับเราจะมีผักสลัดหลายๆชนิด นะครับเป็นปลูกเป็นอินทรีย์เป็นไม่มีสารเคมีเลยทุกขั้นตอนผู้ที่สนใจนะผมอย่างของเราเองเนี่ยเราปลูกตั้งแต่ ต้นกล้านะครับทำดินเองทำปุ๋ยเองปรุงดินเองมีน้ำหมักใช้เองทุกอย่างทำเองทั้งหมดนะผมเราก็ ระบบน้ำโรงเรือนดินแปลงอะไรเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ อย่างของผมเนี่ย ก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ๆพัฒนาชุมชนสมุทรสงครามนะผมได้มีโอกาสเอาผักเข้าไปขายที่ ร้านคนดีนะผมที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงครามนะผมเป็นบริษัทประชารัฐนะผมก็ได้มีโอกาส เอาผักดีๆเนี่ยไปให้คนได้รับประทานกันนะผมแล้วก็ส่วนช่วยเหลือสังคมเนี่ยก็มีการเข้ามาเยี่ยมชมโครงการเยี่ยมชมงานเยี่ยมชมแปลงได้ตลอดมีการให้ข้อมูล ได้ตลอดทั้งผมก็ขอขอบคุณรีสอร์ทนาทีธารารีสอร์ทนะครับผมที่ เป็นจุดเชื่อมโยงนะครับผมเกษตรกรหรือทุกๆท่านนะครับผมเข้ามามีส่วนร่วมในชุมชนต่างๆก็ขอขอบคุณทางรีสอร์ทนาทีธารารีสอร์ทด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผ่านไปด้วยดีนะครับสำหรับกิจกรรมของวกสรุ่นที่ 3 กับ กิจกรรมเกษตรเชิงท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ อยากทราบความรู้สึกครับของพี่ๆว่ารู้สึกยังไงครับสำหรับวันนี้ เรียนเชิญพี่ชิดชัยครับ
ครับวันนี้ดีใจมากที่ได้มาเยี่ยมนที รีสอร์ทแอนด์สปานะครับของสมุทรสงครามนี่ เป็นเมืองที่ น่าอยู่จริงๆฮะ อาหารการกินพร้อมบรรยากาศดีอากาศก็ไม่ร้อนเท่าที่ควรนะอาหารการกินอร่อยและสัมผัสได้ว่าคือมีซอฟต์พาวเวอร์ทั้งที่เป็นรูปธรรมนามธรรมสัมผัสได้ มากมายแหล่งท่องเที่ยวก็ใกล้อัมพวา แล้วก็มีแหล่งที่เรียนรู้เยอะแยะเชื่อว่าอยากจะเชิญชวนคนมาสัมผัสที่นี่ได้ แล้วก็ที่นี่ก็ค่าครองชีพก็ไม่สูงนะครับน่ามาครับ
สำหรับพี่เก๋ครับ
วกสเราก็ได้รับเกียรติได้มาเยี่ยมชมนะครับทั้งรีสอร์ทที่นี่แล้วก็ได้ไปดูเกษตรกรนะครับบริเวณใกล้เคียงนะครับที่มีการ ผสมผสานกันในการใช้ น้ำนะครับน้ำที่นี่ก็จะมีทั้งน้ำเค็มน้ำกร่อยแล้วก็น้ำจืดนะครับแล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของปรับปรุงหน้าดินนะครับเพื่อที่จะปลูกในเรื่องของผักนะครับพวกออร์แกนิกต่างๆนะครับแล้วก็เป็นพวกมะเขือเทศนะครับเป็นมะขามเทศนะครับแล้วก็เป็นต้นแก้วมังกรนะครับแล้วก็จะมีฝั่งนี้นะครับฝั่งสวนนะครับที่ฝั่งโรงแรมนะครับก็จะมีในส่วนที่เป็นสวนมะพร้าวนะครับแล้วก็เป็น ที่เป็นธรรมชาติที่ยังเป็นคงไว้ความเป็นอัมพวาอยู่นะครับก็ ฝากนะครับทุกๆท่านนะครับที่มีโอกาสก็เชิญมาพักที่โรงแรมนะครับโรงแรมชื่อ
ณทรี
ณทรี
ณ
ธา
ธาร
ทรีรี
รารีสอร์ทแอนด์ส
า
ธารารีสอร์ทแอนด์สปานะครับ
ปา
ซึ่งลองมาสัมผัสดูนะครับ ก็ในนามของวกสนะครับ ก็ ต้องรู้สึกขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
พี่ยีนคะกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็วันนี้มาไม่ไกลจากกรุงเทพนะฮะแล้วก็มาที่อำเภอบางคนทีนะฮะโรงแรมนทีธารารีสอร์ทซึ่งแบบบรรยากาศดีมากฮะแล้วก็ร่มรื่นแล้วก็ติดแม่น้ำอัมพวานะฮะ ห่างจากกรุงเทพแค่นิดเดียวนะฮะแต่ว่ามาแล้วเนี่ยบรรยากาศเป็นคนละแบบเลยก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสดูแล้วก็อาหารการกินก็ดีด้วยแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยฮะครับครับ ครับอยากให้ลองมาดูครับผมครับ
พี่เตียงคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ที่นี่นะคะณทีธารารีสอร์ทมองดูแล้วร่มรื่นมากค่ะ แล้วก็ยังมีวิถีชาวบ้านแบบดั้งเดิมให้ดูอยู่ในส่วนของทั้ง ตัวแม่กลองแล้วก็อัมพวาแล้วก็อำเภอบางคนทีตรงนี้ ก็น่าจะเป็นจุดเที่ยวที่เหมาะสมในเวลาที่มีน้อยนะคะ เพราะมาเพียงชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ
วันนี้นะคะเต็มอิ่มไปกับสาระความรู้ของพวกเราที่มาที่ณทรีธารารีสอร์ทแอนด์สปานะคะสำหรับเทปหน้าเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนจะมีรายการดีๆไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันได้ค่ะวันนี้พวกเราวกส.3 ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเกษตรและสุขภาพ เพื่อสนับสนุนชุมชนและเกษตรกร ที่จัดขึ้นโดยหลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง หรือวกส หลักสูตรด้านการเกษตรอันดับหนึ่งของเมืองไทยนั้น มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากเลยค่ะ ในการขับเคลื่อนภาคการเกษตรไทย ให้มุ่งสู่การเกษตรวิถีใหม่อย่างยั่งยืนค่ะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้ค่ะ ผ่านทาง Facebook YouTube Channel Line และ Instagram รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน รวมถึงสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ สามารถรับชมแบบสดๆ พร้อมสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้ทางเพจ Facebook รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน และเพจ TV5 HD ออนไลน์ อย่าลืมกลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ เวลาใหม่บ่าย 3:55 นาทีทางช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะคะ วันนี้ชัดและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ